ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ตีสี่กว่าแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้นอนเลยเนาะ ก็มาบำรุงผิวหน้าด้วยเซตฟื้นฟูเหมือนเดิมนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวแรกที่ต้องใช้นะคะ ตัวเจลวิตามินอ ีนะคะ ตัวนี้นะคะ ลงไปเลยนะคะ ช่วยเติมเต็มน้ำให้กับผิวนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงให้ผิวเนี่ย คือมันจะอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ ใครที่แบบว่า ผิวแห้งผิวขาดการบำรุงนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ใช้ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค ให้มันซึมนะคะ ทาให้ทั่วหน้าและคอนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นมาร์กนะคะ ตัวนี้เลยมาร์กมะเขือเทศนมสดนะคะ ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูและบำรุงผิวหน้าอีกเช่นเคยนะคะ สารสกัดจากมะเขือเทศและโปรตีนนมสดนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้หน้ากระจ่างใสนุ่มนะคะ แล้วก็ลดอาการผดผื่นปรับสภาพผิวหน้านะคะ ใครนอนดึกหรือว่าต้องการได้รับการบำรุงเนี่ย ก็ใช้ได้เลยนะคะ ทาให้ทั่วหน้ายกเว้นบริเวณใต้ตานะคะ เหมือนเดิม เป็น sleeping mask นะคะ ไม่ต้องล้างออกนะคะ ทาแล้วนอนไปเลย เช้ามาก็จะหน้าเด้งๆนะคะ สดชื่นมากนะคะ แล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ครีมทั้งสองตัวกิ๊บจะแช่ตู้เย็นให้หมดเลยนะคะ ทามันจะกระชับรูขุมขนได้มากที่สุดนะคะ มาผิวตัวนะคะ กิ๊บจะใช้เป็นหัวเชื้อเร่งขาวตัวนี้นะคะ หัวเชื้อเร่งขาวตัวนี้นะคะ สารสกัดจากมะเขือเทศและนมสดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อเร่งขาว เนื้อแก้วสูตรนาโนนะคะ จะเป็นสูตรลับเฉพาะของแบรนด์กิสแมปเลย ใช้ดีมากๆนะคะ ไม่ค่อยโฆษณาแต่ว่าขายโคตรดีเลยนะคะ ตัวนี้ บำรุงจากภายนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ นี่เลยนะคะ กิฟทานกูต้าเกรสแมทนะคะ เป็นคนที่นอนดึกมากๆนะคะ ก็เลยต้องทานสองเม็ดนะคะ ใครที่ปกติใช้ชีวิตปกติก็ทานหนึ่งเม็ดนะคะ เช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดปกติเลยนะคะ โอเค แค่นี้นะคะ เสร็จภารกิจก่อนนอนนะคะ วันนี้บ๊ายบาย กู๊ดไนท์ค่ะ